เอ้ยนี่แหละทางไปนาของแท้เบิ่งนี่นี่ ตอนนี้นะโอ้มีรถมีรถเพิ่นมามีรถเพิ่นมารถเพิ่นก่อนรถเพิ่นก่อนพี่น้องเกษตรกรทางได้สวัสดีนะครับเด้อสวัสดีนะครับเด้อสวัสดีพ่อ ยิ้มให้ เพิ่นว่าไปล่ามาไหว้ฮู้จักกับสัมมาคารวะนี่แหละครับสำนีพี่น้องคนไทยเพิ่นให้สำนีพอเพิ่นปฏิบัติกันมาแบบนี้ทุกคนเนาะ เรียนรู้เนาะทุกคนเนาะในสิ่งที่อ่าเพิ่นเป็นนะ นี่แหละถนนบ้านเพิ่นเฮ็ดให้โดยเฉพาะเลยเพิ่นบอกว่า เฮ็ดให้โดยเฉพาะเลยให้ชาวไร่ชาวนาให้เกษตรกรโดยเฉพาะเลยเนาะ
มักบ่มักบ่
มากที่สุดพี่น้อง
มักแล้วเฮ็ดเฮ็ดจังไดมักแล้วเฮ็ดจังได
มักเลยจังได ตึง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 
โอ้
ตึง
โอ้
ตึงนี่แหละ
บ่าวแจ๊บนี่คือสิแบบ ดีใจเวอร์วังอลังการแท้บ่าวแจ๊บเอ้ย
มันคือความมัก ถ้าบ่แสดงออกบ่ไปฮู้ข่อยเก็บไว้บ่ได้บ่โว้ของบ่นี้เก็บไว้บ่ได้
บ่ ว่าซั่นบ่
ข่อยต้องเปิดต้องเปิด นี่คิดเบิ่งพี่น้องไม่ไม่เลยนี่เอี่ยมอ่องเลยพี่น้องนี่ เอ้ยนี่นะนี่โอ้โหเจ้าเบิ่งนู่นหั่นน่ะหั่นน่ะแล้วเพิ่นขีดขีดให้อีกได้นี่
เอา
เพิ่นคือดูขีดแท้นี่
เอาแขวกัดดู
ห่วย แหดเบิ่งว่ะ
โอ้ยายายาเจ้าอย่าเฮ็ด
ข่อยย่านมันย่านเหล้า
มันบ่ลังมันบ่ดังหรอกคนอื่นเฮ็ดเบิดแล้วมันบ่ดังดอกคนอื่นเฮ็ดเบิดแล้วเจ้าอย่าเฮ็ด
โอ้โห มีคนมากัดแขนของก้อนข่อยวะเนี่ย
อืมเพิ่นกินกับก๋วยเตี๋ยวพุ่นตัว
โอ้ย เจ้าคือสิกล้ากัด
<laughs>
ขนาดรถไอ้เจ้าไรตันยังเหยียบยังบ่รถยังบ่แตก
โอ้ยพี่น้องเอ้ยนะถนนเนี่ยฮะบาโบเองก็นำเสนอเนาะพี่น้องเนาะทางไปนาคอนกรีตอย่างดีของประเทศไทย
โอ้สุดยอดนะบ่โบเนาะคือแบบนี้ว่าเวลาเพิ่นมาเกี่ยวข้าวก็สบายเด้บัดนี้นะ
สบายแล้วทางดี
เออมาพอตอนเพิ่นนั้น เขามาเกี่ยวเก็บเกี่ยวผลผลิตเนี่ยก็สบายขนาดเลย รถแล่นเข้ามาเลยนี่
อยากให้เห็นแล้วพี่น้องครับนี่คือสิ่งที่บ่าวโบกับบ่าวแจ๊บนำเสนอนะฮะท่านผู้ชมครับท่านใดที่มักและชื่นชอบนะฮะ การตื่นเต้นของเขาอาจจะเวอร์วังอลังการนะฮะเพื่อเป็นการ entertain รับชมเพื่อความบันเทิงกันแล้วกันนะฮะท่านใดที่มักและชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจนะฮะกดกระดิ่งแจ้งเตือนสิ่งที่สำคัญสนับสนุนเฮาโดยการมากดข้ามโฆษณากันแล้วกันบ่าวแจ๊บ
ครับผม แม่นครับผมกาฝากด้วยพี่น้องด้วยนี่แหละสิ่งที่บ่าวแจ๊บกับบ่าวโบเห็นพอเห็นแล้วก็อยากจะนำเสนอทุกคนพอครับถนนนี่ก็สวยงามอันนี้พี่น้องสวยงามอันนี้สวยงามจริงๆพี่น้องยอมรับเลย ความใส่ใจของผู้บริหารเนาะ นี่แหละ เฮ็ดให้กับพี่น้องเกษตรกรเฮ็ดให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยเจ้าของภาษีที่สำคัญตรงป้ายมันบอกอยู่แล้วถนนเส้นนี้คือภาษีของประชาชนคนไทยมันเขียนไว้
โอ้โห
โอ้โหสุดยอดบ่โห
สบายดี
สำบายดีสวัสดีครับ
ไปแล้วสวัสดีครับโอ้โห เอาแจ๊บถามเพิ่นแนวแจ๊บเห็นคนลาวคนที่เข้ามาจังซี่เนี่ย
เออเอ้ยเอ้ยรู้สึกไงเห็นแบบ
เอา
คนคนลาวมาแบบแบบนี้
ดีใจเนาะจ้าที่มาเห็นกันเนาะพี่น้องกันเนาะดีใจเนาะจ้า
โอ้โหขอบคุณหลายๆนี่คือ
เออ
แฮงย่านเพิ่นมาเบิ่งความรู้สึกนี่ฮักคนลาวนี่เพิ่นกัด
ความรู้สึก
โอ้
แฮงมากเพิ่นแต่สิเบิ่งคลิปประจำเด้เขาเจ้าลงคลิปลงหยังนี่แหมสิเบิ่งประจำ
โอ
ขอ้บคุณหลายๆครับขอบคุณหลายๆนี่คือความรู้สึกของ
พวกจ้า แม่นจ้าดีใจที่ได้มายามเฮาน่ะแหม่
คนไทย ที่มีต่อคนลาวนะพี่น้อง โอ้ดีใจ
ได้มาเห็นกันดีใจอีหลี
ผมก็ดีใจขนาด
อืม
จ้า
ดีใจขนาดดีใจผมโบยอมรับ
ฮะ เนี่ย นี่คือความรู้สึกเดี๋ยวเราไปเบิ่งถนนกันเนาะ
ดีใจ ครับผม
พอแจ๊บเนาะ
ครับผม
มาพี่น้องครับพี่น้องครับถนนแจ้งสนิทครับพี่น้องครับถนนหมายเลขเก้าสามจะมุ่งหน้าไปร้อยเอ็ดท่านผู้ชมครับมาพี่พี่น้องเอ้ยมาพี่นะสิ่งที่บาโบเอง เห็นแล้วตื่นตาตื่นใจโอ้ยบ่แม่นทงหน้าเด้พี่น้องเอ๋ยนะฮะพาบ่าวแจ๊บมาสำรวจพี่น้องครับ <laughs> มาสำรวจเพื่อเบิ่งเป็นแนวทางพี่น้องเอ๋ยนะฮะนี่คือทางไปนาของประเทศไทยเอาเบิ่งความหนามาตรฐานเพิ่นบอกว่าสิบห้าเซนติเมตรเนาะพี่น้องเนาะอ่านี่คือจังหวัดร้อยเอ็ดพี่น้องเอ๋ยนะไปหลายจังหวัดมื้อนี้มาจังหวัดร้อยเอ็ดมาเบิ่งและกะมาสัมผัสนี่เลยนี่เลยพี่น้องพี่น้องเอ๋ยนะฮะโอ้โหเบิ่งที่ใดพี่น้องว่าแต่ดอกเอียงนี่ดอกเอียงนี่แล้วก็ต้นเอียงนี่ต้นเอียงนี่พาบ่าวแจ๊บมาเบิ่งและก็สัมผัสนะฮะและก็เอาความรู้นี่ไปนะฮะเพื่อเรียนรู้นะครับให้พี่น้องบ้านเฮาได้เห็นและก็สัมผัสเนี่ยถึงการพัฒนาของประเทศไทยนะฮะนอกจากถนนดีนะฮะท่านผู้ชมครับนี่เพิ่นยังมีระบบชลประทานเนี่ยระบบชลประทานนี่เพื่อการทำนานะฮะพี่น้องครับนี่เพิ่นมีระบบชลประทานเพื่อการทำนาเนี่ยโอ้โหอ้าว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 มันอีหยังอะไรวะท่าเนี่ยเดี๋ยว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 อย่าฟ้าวอย่าฟ้าวเจ้ามาเฮ็ดอีหยังก่อนอันดับแรกเจ้ามาเฮ็ดอีหยัง
มันนี่บ่แม่นมาสำรวจเด้อพี่น้องมาเบิ่ง
ฮะ มาเบิ่งอีหยัง
มาเบิ่งถนนทางไปนา
ก่อนอื่นเบิ่งก่อนว่าถนนนี่เป็นจังไดนี่บ่จ๊ะเนี่ยสำนักงานเทศบาลตำบลตำบลขวาวขวาวว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนี่ย
ตำบลขาว
ขวาวดิขวาวดิ
ตำบลขวาว
นี่อ่านมาจังได๋บ่จ๊ะเนี่ย
อ่านขวาวบ่ได้บ่หรืออ่านขวาว
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเห็นถนนเนี่ยเป็นจังไดเนี่ย
โอ้มันยอดเยี่ยมเหลือเกินพี่น้อง
เอายืนยันนั่งยันนอนยันให้แน่
พี่พี่น้อง
พี่ลึกจังได
ยอด ทางไปหน้าของแท้ได้นะไปเบิ่งด้วยนี่อันนี้ก็หน้า
นะ
ฝั่งนั้นก็หน้าแล้วก็มีคลองชลประทาน
คลองน้ำชลประทาน
คลองน้ำชลประทานเวลาเพิ่นจะปล่อยน้ำไปหน้าเพิ่นแต่ช่วงนี้บ่ฮู้กันว่าอ่าระบบชลประทานใหญ่เพิ่นอยู่ไสอันนั้นบ่บ่แม่น
อือหือเอาฝ่ายถือหน่อยจักหน่อยครับสองมือเด้อนั่นเห็นมือเจ้าอีกแล้วเนี่ย
เออเห็นในมืออีกแล้ว
พี่น้องครับพี่น้องครับสวัสดีครับพี่น้องครับสำบายดีพี่น้องสุขุสุคนบาโบโซลาเสียงแค่เล่าพี่น้องเอ๋ยจักเป็นแนวใดหัวอกหัวใจเห็นถนนเนี่ยจักเป็นแนวใดพี่น้องเอ๋ยนะโอ้ยถนนดีว่าจะจับสองมือในมือเจ้าสันนี่นะนั่นเจ้าสันอยากเล่าบ่วันนี้นะบาโบเองก็ที่ว่าเห็นทุ่งนาที่เขียวขจีนะครับบนถนนหมายเลขเศร้าสามมุ่งหน้าไปร้อยเอ็ดพี่น้องเอ๋ยนะนี่คือถนนได้เนี่ยเบิ่งอันนี้คือถนนพี่น้องเอ๋ย สิ่งที่บ่าวโบ้ได้เห็นเนี่ยคือสิ่งที่บ่าวโบ้เองก็อยากได้เนาะแต่เฮ็ดแนวใดเนี่ยฮะเฮาถึงจะเป็นแบบนี้เฮาถึงจะได้จังซี่นะครับพี่น้องครับต้องเริ่มต้นเบิ่งเป็นแนวทางเป็นหยังเฮาคือบ่เฮ็ดหยังเฮาคิดว่าเฮาเฮ็ดบ่ได้แต่เพิ่นคือเฮ็ดได้เนี่ยเนี่ยก็มีปูนมีเหล็กสมันเนาะบ้านเฮาก็มีปูนอยู่เด้บ่แจ๊บบ้านเฮามีปูนบ่
มีแล้ว
เป็นหยังคือว่าปูนมาเทคือเพิ่นล่ะบ่แจ๊บหือ
ปูนมันก็ต้องใช้งบประมาณได
ว่าจังได
งบประมาณในการอ่า
จังได
เฮ็ดในการสร้างเนาะว่ามันก็ต้องมีทุน
เอา ก็เฮ็ดติล่ะ
มันอาจจะบ่มีงบคือบ้านเพิ่นเด้ ย้อนว่าประชาชนก็ บ่ได้ร่ำบ่ได้รวยคือบ้านเพิ่นเด้เงินคำก็ยังบ่หลายภาษีก็ต้องได้เก็บได้น้อยอยู่แล้วแม่นบ่ล่ะ เพราะฉะนั้นพอภาษีน้อย อ่า การที่จะเอางบประมาณมาเฮ็ดนี่ก็ถือว่าบ่ได้ง่ายเนาะพี่น้อง บ่ได้ง่าย
มื้อนี้แสดงว่าบ่าวแจ๊บนี่เคยเห็นแล้วแม่นว่าถนนเส้นนี้เนี่ย
ผมเคยแล้ว
อาจจะคือบ่ตื่นเต้นจ้ะ
คือ มันก็ตื่นเต้นทุกเส้นแหละ คือนั่นแหละครับผม
อ๋อย้อน เอฟ ซี ว่าให้เจ้าตื่นเต้นเวอร์ไปอย่าเริ่มว่าตื่นเต้นแม่นบ่
คือ
เจ้าเวอร์ไปอย่าเริ่มว่าตื่นเต้นแม่นบ่
กำลังสังเกตตอนนี้
สังเกตอีหยัง
สังเกตว่าเพราะว่า เส้นนี้ มันทางไปหน้าของจริงอีหลีพอพอยังมันเฮ็ดเป็นเป็นเลนเดียวเลยดิ เห็นบ่ล่ะ เป็นเลนเดียวเลย
ถ้าจะสังเกตจะสังเกตความหนา
บ่
นี่
มาตรฐานเดียวกันบ่
เอาเพิ่นว่าถนนอบตเพิ่นว่าสิบห้าเซนว่าซั่น
โอ้สิแม่นเพราะว่าบัดมื้อนั้นบ่จะมีโอกาสไปถ่ายอยู่อ่าทางไปทางไอ้บางปะหันเนาะ ใหญ่ใหญ่หนาประมาณ ความหนานะ ลึกเลยได้เลยนะ
อันนั้นทางหลวงแผ่นดินมั้งเนี่ยว่าจะมาตรฐาน
น่าจะเป็นทางทางลงแผ่นดินนั่น
เอาจังซี่
นี่นะ
อันนี้ทางไปหน้าวะ
นี่ชาวนาชาวนาบ่บู้
ฮะ
นี่ชาวนาอะไร
ใช่
บ้านได้
โอ้โหสร้างว่า
นี่บอก นี่ก็นั่งทางไปหน้าเพิ่นนี่ทางไปหน้าเพิ่นบ่บู้นะไปหน้าแท้ๆนี่ผมสังเกตแล้วทางทางไปหน้านี่นี่ ไม่ได้ทอดแต่หันเลยบ่บู้แม่นบ่
ใส่ใส่ใส่เบิ่งพี่น้องไปเบิ่งนะเพิ่นถึงเฮ็ดใหม่ให้นี่บ่จับเนี่ย
เบิ่งเบิ่ง
เจ้าสงสัยบ่บ่จับเป็นหยังเพิ่นเฮ็ดดีขนาดนี้
สงสัยนะนี่ข่อยยังว่าข่อยข่อยยังบ่ทันได้ตื่นเต้นข่อยอยากเบิ่งว่าทางไปหน้าแท้ๆบ่หรือว่าไปทางไปหมู่บ้านนะข่อยอยากเว้าเดี๋ยวมีคนทักว่าทางเชื่อมไปหมู่บ้านบ่แม่นทางไปหน้านะข่อยสังเกตเบิ่งก่อนนะ สังเกตเบิ่งคักก่อน หน้าในที่นี่บ่แม่นไปหน้าคนใดคนหนึ่งเนาะหน้าของทุกๆคนน่ะไหน
โอ้
หน้าของทุกคนในนี่สามารถใช้ถนนเส้นนี้ได้หั่นนะบ่บู
เจ้าเบิ่งที่ว่าจะทางไปหน้ามีฮอดไฟฟ้าจะเบิ่งพุ่น
โอ้ทุกคนบ่
ไฟฟ้ามาแต่ไสจะเบิ่งน่ะ
โอ้ต้องไฟฟ้าเพิ่น
ไฟฟ้ามาแต่ลาวบ่
น่าจะไฟฟ้าแรงสูง <laughs> โอ้บ่แม่นแล้ว
ฮะ
บ่แม่นแล้วว่าก็ได้
และสิ่งที่เห็นอีกอย่างหนึ่งบ่จับนกไปไสก็เห็นไปไสก็เห็นเด้บ่จับ
เพิ่นบอกแล้วเพิ่นอนุรักษ์นกนี่เพิ่น
ฮะ
นกชนิดนี้เพิ่นสิกินหอย
อนุรักษ์ไว้
ขจัดศัตรูพืชบ่ได้ว่ามาทำลายพืชได้นกตัวนี้นะ
บ่แจ๊บ
อ๋อ
บ่แม่นทางไปหน้าจังไดขวาก็ไปหน้า
ก็นั่นแหละจังหวะ
ซ้ายก็ไปหน้าบ่แจ๊บเอ้ย
ซ้ายไปหน้าขวาไปหน้านี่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 
อีหยังแหละบ่จับ
ลองเบิ่ง
เซาเบิ่งอีหยังหากบหาเขียดบ่
เพิ่นคือ ไว้ร่องแบบนี้นะบ่โบ้เพิ่นเพิ่นสิเฮ็ดหยังนะ
อ๋อใส่ใส่ใส่
เนี่ยเนี่ย
เอ้
ร่อง
โอ้เสียงน้ำไหลเข้าหน้ามันพี่น้องเอ้ย
ไหลเข้าหน้า
เสียงน้ำไหล นี่เพิ่นมียางมันก็ต่อยแล้วว่าจะ เชื่อมไว้เชื่อมไว้เฮ็ดหยังเนี่ย
อันนี้
กันยืดหยุ่น
มันมันมันยืดหยุ่นมันกันยืดหยุ่น
เอาเพิ่งฮู้ได้ว่าว่าก็เพิ่งฮู้ได้ว่ากันยืดหยุ่นเนี่ย
เนี่ยมันตัดร่องไว้ขั้นถนนตะลาว
เพิ่นเพิ่งเฮ็ดใหม่ได้บ่แจ๊บเนี่ย เนี่ย เหมือนทางเพิ่นมาสุดตรงนี้เนี่ย
นี่ไง
นี่แหละสิ่งที่อยากให้บ่าวแจ๊บได้เห็นระบบน้ำดี
คันอันนี้คันเจ้าบ่เอิ้นทางไปหน้าเจ้าสิเอิ้นทางหยังบ่โบ้อยากถาม
เอิ้นทางอีหยังดีวะ
เว้าทางไปหน้า ค่อยเว้าได้เต็มปาก
เอาให้จะยืนยันแนวว่าทางไปหน้า
ยืนยันทางไปหน้าพี่น้องทางไปหน้าแท้ๆนี่สุดตรงนี้พี่น้อง
เอาเป็นทางไปหมู่บ้านนะ
แม่น พี่น้องมันเป็นหยังน้อ
ชาวนามันนำมาจากนะตอนนี้บ่าวโบ้อยู่ในพื้นที่ของจังหวัดเนาะพี่น้องเนาะร้อยเอ็ดนะฮะจะไปร้อยเอ็ดนะฮะ
เอ็ดบ่ดิ
นี่และนี่และนี่คือสิ่งหนึ่งที่อยากให้บ่าวแจ๊บได้เห็นนะฮะน้ำ
ไหลนี่บ่
น้ำคืออหย่าง
น้ำคือชีวิต
นั่น
เอาน้ำนี่คือหล่อเลี้ยงทุกชีวิตจริงๆนะบ่าวโบ้ ถ้าไม่มีน้ำเนี่ยทุกชีวิตไม่สามารถอยู่ได้
นี่อ๋อคือเนาะเจ้าเนาะ
แม่น
นี่พี่น้องมานี่สุดนี่แล้วมาจับ
โอ้
สุดตรงนี้ ยางมาจนสุดเลยเนี่ย นี่คือน้ำคือชีวิตพี่น้องเอ้ยนะฮะ เอ้ามีไปต่ออยู่แล้วบ่จับแต่ว่าเพิ่นยังบ่ได้เฮ็ดเนี่ย น้ำคือชีวิต คือเบิ่งคักแถวบ่เคยเห็นน้ำบ่
น้ำมาน้ำไหลขึ้นเทิงไหม
ฮะ
น้ำไหลขึ้นเทิง
แปลกว่ะ
ต่ำขึ้นที่สูง
อ๋อน้ำดีเนาะ ฝักบัวกับมี
น้ำไหลจากที่ต่ำขึ้นที่สูงโอ้โห
จากบ่าวจากจุดที่บ่าวบอกกับบ่าวแจ๊บมาเนาะพี่น้องจากฝั่งนู้นเนี่ยฮะมาจุดนี้ แล้วก็ไปนี่ โอ้พี่น้องเอ๋ยนะ
งบประมาณของหลวงก็เป็นภาษีประชาชนเราเลยเนาะ
แต่ว่าบ่พอก็สิเป็นหนี้เป็นสินที่เขาล่ะ
<laughs> เพิ่นเพิ่นเครียดดีแต่ถนนเนี่ยครับ แต่พูดได้ปุ้ย มันไปหน้า ครับ
แต่กี้มันเป็นทางเกียนทางล้อ
โอ้ขอบคุณหลายๆครับ
แม่น
ขอบคุณหลายๆ
ก็เลย
อันนี้อันนี้เอาไปเฮ็ดหยังเนาะเนี่ย โอ้
เนี่ยถนนเนี่ยเพิ่นคือดีแท้นะ สงสัยได้แม่ขออนุญาตถ่ายรูปไว้เด้อ
จ้ะ
เพิ่นเพิ่นคือถนนดีแท้ผมสงสัยในอันนี้อันนี้
อ๋ออัน
อันนี้นาของแม่นบ่
แม่นจ้านะแม่นคนไหนอันนี้อัน มันเป็นอันโครงการของไอ้เทศบาลเพิ่นว่าเพิ่นนั่น
อ๋อ
รับผิดชอบดูแลน่ะนะเพิ่นก็เลยมาเฮ็ดให้งบชาวบ้านขอว่าทางให้มันมาสำบายที่มันเป็นทางแดง
อ๋อ อ๋อ
จ้ะงบของเทศบาลขวาเฮานี่ล่ะตำบลขวานี่ล่ะนายกเพิ่นเฮ็ดให้
ดีดีบ่เพิ่นเฮ็ดแล้วดีบ่
ก็ดีอยู่จ้าแต่ว่าอยากขอสุดไปก็อีกอย่างอย่างหนึ่งอย่างไอ้ไฟฟ้าการการเกษตรแม่เฮาก็ขออยู่มันทันได้เข้ามานะ
อ๋อ
ไฟฟ้าเกษตรมันสิลงนาไผนามันน่ะแหม
บ่แจ๊บมาถามเพิ่นแหน่อันนี้เอิ้นทางไปนาได้บ่ มาถามเอื้อยเพิ่นแหน่ว่านี่คือทางไปนาได้บ่
เอิ้นได้แหละเนาะทางไปหน้ามันบ่
แม่นจ้ะ
ทางไปนา
เพราะว่า มีแต่หน้า มีแต่ไฮ่แต่นาบ่เอิ้นทางไปนาสิเอิ้นไปไสเนาะ
ทางไปนา บ่แจ๊บถามเพิ่นแหน่ว่าจะเห็นคนลาวเพิ่นสิเฮามาจั่งซี้เนี่ย
เออเอ้ยเอ้ยรู้สึกอะไรเห็นแบบ
เอ้า
คนคนลาวมาแบบแบบนี้
ดีใจเนาะจ้าที่มาเห็นกันเนาะพี่น้องกันเนาะดีใจเนาะจ้า
โอ้โหขอบคุณหลายๆนี่คือ
เออ
แฮงย่านเพิ่นมาเบิ่งความรู้สึกนี่ฮักคนลาวนี่เพิ่นก็
ความรู้สึก
โอ้
แฮงมักเพิ่นแต่สิเบิ่งคลิปประจำเด้เขาเจ้าลงคลิปลงหยังนี่แหมสิเบิ่งประจำ
อ๋อ
ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณหลายๆนี่คือความรู้สึกของ
พวกจ้า แม่นจ้าดีใจที่ได้มายามเฮาน่ะแหม
คนไทย ที่มีต่อคนลาวนะพี่น้อง โอ้ดีใจ
ได้มาเห็นกันดีใจอีหลี
ผมก็ดีใจขนาด
อืม
จ้า
ดีใจขนาดดีใจผมโอ้ยอมรับ
ฮะ เนี่ย นี่คือความรู้สึกเดี๋ยวเราไปเบิ่งถนนกันเนาะ
ดีใจ ครับผม
บ่แจ๊บเนาะ
ครับผม
มา นี่ บ่แจ๊บกับบาวโบตอนนี้ก็ถือว่ายางอยู่บนถนนคอนกรีตพี่น้องเอ๋ยนะทางไปนาของประเทศไทยเว้าได้เต็มปากว่านี่คือทางไปนาของ
ของจริง
ประเทศไทย
ของแท้พี่น้องโอ้โห
<laughs> ของจริงของแท้เอ้ยบ่แจ๊บข่อย เดี๋ยวก่อนนะบ่แจ๊บ